ดูขา ดูขาจ้ะพี่น้อง มา ขาวจั๊วะ นี่ก็งามเนาะจ้าเนาะ บ่เชื่อว่าแม่นเห็ดดำจ้ะพี่น้อง อวบๆ จ้ะพี่น้องดู ป๊าด อ่อนซ้อนบ่จ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ป้ายุกับลุงจอดพามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง พาเข้าป่า <laughs> เลาะเก็บเห็ดจ้ะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดดำจ้าพี่น้อง ดอกงามงามนี่ มาจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคนมาเก็บเห็ดดำนำกันจ้า จ้า ตอนแรกว่าจะบ่มาดอกจ้า พอดีอากาศดี ก็เลยพากันออกมา แดดกำลังออกจ้าพี่น้อง มื้อเช้านี้หมอกเต็มเลยจ้า มื้อเช้านี้ ตัดแล้วก็งามงามจ้า จ้า จ้า ไปต่อจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ดู ดอกอวบๆ อวบๆ อ้วนๆ ตุ๊ปุติปิอยู่ค่ะพี่น้อง แต่แนวเดียวพี่น้องมึง ปาด ดอกเล็กๆ ก็เยอะเลย เป็นพลึดเลยจ้าพี่น้อง พี่น้องมาแป๊บเดียวพี่น้องจ๋า ว่าไง ได้เยอะแล้วจ้า มาจ้า มาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง มาละ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย เก็บบ่บาดบ่ไหวเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันหลายๆ ก็จักสิเก็บเอาแบบใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้ายุก็เก็บเห็ดบ่เก่งจ้าพี่น้อง ตัดขาไปเลย นี่มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง แต่ดอกงามๆ จ้ะ เพิ่นว่าเอาไปหมกก็แซ่บแซ่บพะนะพี่น้อง ไปหมกว่าซั่นว่า แต่ว่าป้ายุยังบ่ทันได้เคยหมกจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะหมกลองดูอยู่ เดี๋ยวไปแกงมื้อนี้จะเอาไปแกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้อง คิดอยากกินแกงหน่อไม้ไหม โอ้ ทั้งเหี่ยนี่ แต่ดอกงามๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะพี่น้อง ได้พอแกงเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> พี่น้องมีแต่ดอกงามๆขายาวๆพี่น้องจ้า พี่น้องบ้านป้ายุสารคามน้ำท่วมจ้าพี่น้องน้ำไปเบิ่งข่าวเนาะค่ะเนาะโอ้ยน่าสงสารเขาจ้าพี่น้อง ทั้งน่าสงสารไทบ้านเขาเจ้าโดนน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ น้ำท่วมเยอะเลย ป้ายุเป็น กำลังใจให้พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะ ภัยธรรมชาติเนาะค่ะเนาะแถวบ้านป้ายุนี่น้ำท่วมบ่อยที่จ้ะพี่น้อง สารคามกันทรวิชัยกุสุมกุสุมนี่ก็อยู่ใกล้ๆกุสุมนี่ก็ท่วมหลายคือกันค่ะ เป็น ขอให้น้ำลดเร็วๆเด้อค่ะเด้อ เขาแห้ง ถอกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่สิได้เกี่ยวแล้ว ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้อง ดูจ้ะดู งามงาม ป้ายุเห็นเห็ดแล้วป้ายุอ่อนซ้อนจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดกันอัน ไปซ่าๆน่ะจ้ะพี่น้องนั่งแส่อยู่หั่น ลุงจอดไปหลายรอบแล้ว อ้อมป่าแล้วยังกลับมาหาป้ายุคือเก่าเด้อจ้ะพุ่น เก็บม่วนเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาจ้ะพี่น้อง งามบ่จ้ะพุ่น ดอกสมบูรณ์สมบูรณ์เบิ่งเนี่ย ค่ะ ดูขาพี่น้อง จ้ะ เก็บแป๊บเดียวสิได้เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง มาเจอเห็ดดำหม่องนี้มีแต่งามๆจ้ะพี่น้องหม่องนี้ ค่ะ แต่งามๆทั้งนั้นเลย ผึ่งเกาลัดจ้าพี่น้องดูป๊าดดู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 ขาดูขาจ้าพี่น้อง มา อยากได้จังสิจัก10 ดอกเลยเนาะจ้าเนาะ ไปแกงใส่ผักอีตูแซ่บๆนะ พี่น้อง ค่ะ พี่น้องนี่อีกดอกจ้าพี่น้อง ขาวจั๊วะ ขาขาวจั๊วะ จ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องเห็ดผึ่งเกาลัดถ้าเฮาเจอดอกงามๆนี่โอ้ยมันมันนี่หยังนี่แหละพี่น้องมันสนุกเก็บจ้ะ แฝด เจอเห็ดแฝดอีกแล้วจ้า นี่ สองดอกจ้าตัดขาเลย เห็นยังลูกจอด
Haben die die Löcher gemacht?
Ton. Kannst du so
อะ
machen.
ลุงจอดหาปลาบ่ลุงจอด Fisch fangen ja?
Nein, Ton.
Ja.
Machen die hier überall die Löcher.
อืม
Das haben die geholt früher. Das ist Ton.
เออ
Kannst du die Figuren machen, weißt du, die.
Ja. ลุงจอดว่าดินหม่องนี้มันที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเครื่องปั้นดินเผาพะนะค่ะเพื่อนดินค่ะเห็นบ่คะเป็นโคนเป็นนี่เนาะค่ะ โคนขาวๆนะโอ้พี่น้องป๊าดพี่น้องพี่น้องออนซอนเด้จ้าดูลุงจอดอันเดินมาเจอพี่น้องลุงจอดว่ามันแม่นเห็ดอันดำอยู่บ่พะนะขาคือใหญ่แท้พะนะขาคือใหญ่คืออวบแท้พะนะมันแม่นอยู่ลุงจอดบางหม่องก็ขาจะน้อยๆเนาะค่ะเนาะนะมึงโอ้ลุงจอดจนบ่เชื่อว่ามันเห็ดดำจ้ะพี่น้องขาอวบขาใหญ่หลาย <laughs> เยอะเลยจ้าเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ฮะนี่เนี่ยพี่น้องมีแต่ขาอวบๆจ้าพี่น้องดูป๊าดอ่อนซ้อนบ่จ้าอ่อนซ้อนนำปลาอยู่บ่มาเด้อพี่น้องมาเอาเห็ดไปกินซอยกันได้หลายคักอีหลีว่าจะกลับออกป่ากันแล้ว แต่ว่าลุงจอดเดินมาเจอเห็ดดำเบิ่งพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่พี่น้องจ๋ามีแต่ดอกงามๆดูดูพี่น้องดูโอ้ยป๊าดเนาะจ้าพี่น้อง อ่อนซ้อนเด้บัดนี้อ่อนซ้อนคักเจอเห็ด เจอหมู่เห็ดไอ้ดำแม่จ้าพี่น้องค่ะอันนี้เขาอยากบานนั่นแหละพี่น้อง แต่ดอกงามงามจ้ะดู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 เอาสิ <laughs> ฝรั่งเมื่อยเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง <laughs> ฝรั่งนั่งถาแล้ว <laughs> ฝรั่งกระปุด <laughs> เป็นตาทำ
Verlang reicht's.
ฮะฝรั่ง
Bin selbst schuld, hätte ich dir die Stelle nicht gezeigt, hätte ich mal gucken.
นี่แต่งามๆทั้งนั้นเลย อันนี้ป้ายุจะไปตัดขาบ้านเนาะค่ะได้เต็มตะกร้าอีหลีพี่น้องจ้ะสิออกป่าแล้วมาเจอหมู่เห็ดดำจ้ะพี่น้องเยอะเลย เดี๋ยวมื้อรุ่นมาเก็บใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องได้เต็มตะกร้าเลยมื้อนี้ป้ายุกะสิลาพี่ลาน้องเข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้องสิค่ำแล้วบัดนี้ <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ